สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มา หันมาทางตำครับพี่น้อง มื้อนี้ตำกุ้งสด ตำกุ้งดองซีอิ๊ว บ่แม่นซีอิ๊วแหม อิหยังเกาะ โชยุ โชยุเพิ่นว่า นี่ตัวน้อยๆ นี่ ดองโชยุ <laughs> โชยุ <laughs> เอิ้นบ่ถืก เอ้า มาพี่น้องมา เทิงสดเทิงอันนี้นำนะครับ กับหัวแรดิชกับยอดอ่อนทานตะวันนะครับ แล้วก็ผักกาดกรอบคือเก่า บรรยากาศยามมื้อแลง มา ลงมือเลยพี่น้อง จวดคัก โอ้ จวด จวด จวดเลย ฝูงบินต่ำสิมาก่อน <laughs> ตัวดอง มันจะออกหวานๆ จักหน่อย ซดยามใดนัวยามนั้นพี่น้อง เกือกเข้ากันอั้วตั้วครับพี่น้อง ฮั้วคือเลยฮั้วเนาะบัดนี้ อั้วตั้วเลยพี่น้อง เสียงเพิ่นมาแล้ว บ่แสบตาบ่ <laughs> บ่ค่อยเว้าบ่มื้อนี้ <laughs> บรรยากาศยามแลง ให้พี่น้องเห็นทางหลัง ฟ้าวกินก่อนเพิ่นสิเปิดเพลง <laughs> ผักอันนี้ถืกกันพริกถืกเกลือกะอ่อนอยู่พี่น้อง ตัวดองนี่สิออกหวานๆ จักหน่อย ฟังเสียงหย่ำพี่น้องเอ้ย <laughs> กรุบกรุบเลย มาแล้วบัดนี้ ไปทางนี้ ให้เพิ่นมาตอม แล่นกลับแล้วบัดนี้ เบิ่งพุ้นพี่น้อง แดงจึ่งขึ่งเลย <laughs> ตอนนี้ครับ หลีกหนีบ่ได้พี่น้อง อาหารทะเลกับแมงวัน <laughs> ไปอยู่พุ้น แบบ จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง มันจั่งจวด ผักนี่มันกรอบ มันกรอบแซ่บ แสบปาก <laughs> แวบๆ คือกันพี่น้อง กินกับบัวก็แซ่บเลยพี่น้อง กรอบดี เห็นบ่ หามาแล้วก็เอาแล้วบัดนี้ อ้ายกับน้องเพิ่น ผักอันนี้มันกรอบ กรอบบ่พอพี่น้อง หวานพร้อม เกือกบักพริกเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลย <laughs> พี่น้องว่าบ่แม่นฝูงบินต่ำดอกว่าซั่น ลาวว่าอยู่ชั้น 3 มันก็ยังบินขึ้นเมืออยู่ลาวว่า <laughs> บ่ได้ต่ำเด้เนาะพี่น้องเนาะ ชั้น 3 รอให้จบคลิปก่อนจั่งออกมาก็บ่เนาะ อ้ายกับน้องก็ได้ คักพี่น้อง ยกน้ำก่อน <coughs> โอ้ย โอ้ <coughs> น้ำลงหัวคอ ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง <coughs> เอ้ย เอา เรียบร้อย โอ้ เผ็ดจวดจ้าดขนาดพี่น้อง พี่สวบแดงเบิด แต่ว่าก็แซ่บ คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บพี่น้อง เพราะว่าหยัง คันมันเผ็ดมันจวดนี่ โอ้ มันแบบจวดจ๊าดมาโลด แล้วมันก็สินันๆ นัวๆ เข้ากันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ายามไปกินอยู่ร้าน คือจั่งเวลาไปกินกับกินข้าวนี่ คันว่าตำบักหุ่งนี่เผ็ดๆ เด้อโลด <laughs> บ่มีผู้ใดว่า ก็มีส่วนน้อยเนาะ ก็มีอยู่ ใส่บ่เผ็ด 2 เม็ด 3 เม็ด ก็แล้วแต่ผู้เพิ่นกินได้นะครับ แต่ว่าถ้าอยากให้จวดอีหลีนี่ ห่วย ใส่สินัวๆ <coughs> ใส่สิเผ็ดๆ คักหลาย เอา บรรยากาศในมื้อแลงนะครับ เอามาฝากพี่ตอนน้องนะครับ เห็นทางหลังนี่ ต้นบักม่วง มันมีหลายไฮ่พี่น้อง บ่าวท้าวก็เปลี่ยนไปเรื่อยเด้ ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศไฮ่นา เกือบทุกไฮ่เลยล่ะพี่น้องที่ปลูกบักม่วงนี่ มันมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคันนะครับ หกคันไถนา มีแต่บักม่วง แต่ว่าปีนี้บ่ค่อยจ่อ บ่ค่อยจับปานใดนะครับ เพราะว่าฝนบ่มาฮ่ำ มันอันนั้น เขาเอิ้นหยัง มันห่วง มันห่วงก็คือมันอันนั้น มันเป็นบ่เต็มที่ มันก็หล่นนะครับ เอาง่ายๆ ว่ามันอันนั้น มันบ่สมบูรณ์นะครับ เอา กะคลิปนี้นะครับ ฝากพี่ต้อนน้องนะครับ ได้หลายหม่องได้หลายบ่อน สู่คู่สู่คนนะครับ ที่ไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน ที่เฮ็ดหยังอยู่ก็แล้วแต่นะครับ ที่รับชมบ่าวท้าวนะครับ ที่ไลค์ที่แชร์ที่คอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าสิเป็นทางช่อง <coughs> YouTube <laughs> โอ้ย บ่ว่าสิเป็นทางช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ทาง Facebook Fanpage นะครับ ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับ ที่ไลค์ที่แชร์ ที่คอมเมนต์ ที่เป็นกำลังแรงใจให้กับบ่าวท้าวนะครับ คลิปนี้ฝากพี่ต้อนน้องคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ